สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Vellfire นะฮะ 2.5 ZG เครื่องยนต์เบนซินครับ ปี 2018 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 2,450,000 บาทนะฮะ ออกห้างป้ายแดง 3.5 ล้านนะครับ ประหยัดไปประมาณ 1 ล้านเลยฮะ รถสวยนะฮะ ไม่มีชนนะ ประวัติเช็คเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวครับ สีสันก็สวยงามรอบคันเลยครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะ เครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะ ฟรีเงินดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 ปลายๆนะฮะ 6 ปี ภายในก็สวยๆครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ท เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็กรอบคันนะฮะ ระบบความปลอดภัยรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคัน เบาะเป็นเบาะแต่ง Mickey Mouse นะครับ หลังคาซันรูฟ มีจอกลางเพดาน เบาะพับได้นะ เลขไมล์อยู่ที่ 75,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ โทร 061-443-2829